รอบนี้ผมขออยู่บ้านชิวๆบ้างไม่ได้เลยเหรอ
ก็พี่อยากออกไปเที่ยวข้างนอกอะอยู่แต่บ้านน่าเบื่อจะตาย พี่โน่ พี่โน่
เอ้าว่าไงครับคุณ
วันหยุดยาวเราไปเที่ยวดอยด้วยกันไหม
อืม ผมว่าเราอยู่บ้านดีกว่าไหมอะรอบที่เราก็ไปเที่ยวทะเลมาด้วยกันแล้วไง รอบนี้ผมขออยู่บ้านชิวๆบ้างไม่ได้เลยเหรอ
ก็พี่อยากออกไปเที่ยวข้างนอกอะอยู่แต่บ้านน่าเบื่อจะตาย
แต่ผมว่าการที่ออกไปข้างนอกเนี่ยมันเหนื่อยกว่าเดิมอีกนะคุณ
อยากอยู่บ้านมากใช่ปะ งั้นก็อยู่ไปเลย
เป็นอะไรของเขาอะ คุณเดี๋ยวผมไปด้วยนะ
จริงเหรอ
จริงสิใครจะปล่อยให้แฟนไปเที่ยวคนเดียวล่ะ
แฟนเขาน่ารักที่สุดเลย รู้สึกดีจังเลย ไปเที่ยววันหยุดรู้สึกสดชื่นมากเลยใช่ไหมพี่โน่
คุณผมเหนื่อยอะขอตัวไปนอนก่อนนะ
แค่ออกไปเที่ยวข้างนอกเองเหนื่อยขนาดนั้นเลยเหรอ คน introvert ชอบเก็บตัว จะรู้สึกเหนื่อยเวลาเข้าสังคมหรือออกนอกบ้าน การอยู่บ้านคือการพักเติมพลังของคนเหล่านี้ ต่างจากคนที่เป็น extrovert ที่ชอบเข้าสังคม การออกไปนอกบ้านจะเติมพลังให้กับคนกลุ่มนี้มากกว่า พี่โน่เป็น introvert เราเป็น extrovert แล้วแบบนี้จะคบกันรอดไหมอะ พี่โน
ว่าไงครับคุณ
พี่เหนื่อยไหมอะเวลาที่อยู่กับพีท
ก็ไม่นะ แต่พี่ว่าเราเวลาออกไปข้างนอกเนี่ยเหนื่อยมากกว่าอีก
งั้นก็แปลว่าพี่โอเคใช่ไหมที่อยู่กับพีทอะ
โอเคสิครับ ผมรักคุณนะ
งั้นเรามาวางแผนกันไหมว่าช่วงวันหยุดเราจะแบ่งเวลาพักยังไงจะออกไปเที่ยวข้างนอกหรือว่าจะหยุดอยู่ที่บ้านอะ
โห ดีเลยนะเนี่ย คุณไม่ได้ความคิดแบบนี้มาจากไหน
คือ พีทคิดว่าเราสองคนแตกต่างกันเกินไปอะ แต่ถ้าเรารักกันจริงอะเราปรับตัวเข้าหากันได้ถูกไหม
แต่ผมว่าความแตกต่างอ่ะมันทำให้เราทั้งสองคนได้เติมเต็มกันนะ
ยังไงเหรอคะ
ก็คุณอ่ะทำให้ผมได้ออกไปเจอโลกกว้าง ส่วนผมอ่ะก็ทำให้คุณได้หยุดพักและอยู่กับตัวเองที่บ้านนี่ไง
ก็จริง แค่เรามีกันแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
งั้นวันนี้เรามาดูซีรีส์กันให้ตาแฉะไปเลยไหม
อืม เข้าสังคมหรือออกนอกบ้าน การอยู่บ้านคือการพักเติมเต็มของคนเหล่านี้ เฮ้ยตรงไหมเนาะ จริงเหรอ
จริงสิ ใครจะปล่อยให้แฟนไปเป็นเดียวเดียวเดียว เดียวเดียวเดียว คุณ เดี๋ยวผมไปด้วยนะ
พัดไปเอามาใหม่เลย มึงไปเอามาใหม่เลยลิ้นพันมาแต่ไกลเลย
ออกไปเที่ยวข้างนอกเอ้ยขอโทษเอาไหม
โอ้ย
พูดสลับกัน